You try to push me, I push you back. Hey, hey, yeah, how about that? How that feel? Huh? Huh? You like it? You don't like it? So you can't do that to people. Especially mommy. <laughs> ทำความสะอาดคอกม้าค่ะ พี่น้องเล่นนำม้า ถ้าสเตลล่าแม่เพิ่นกินอาหารบ่ทันได้แล้ว ลูกสาวน้อยกินอาหารเสร็จแล้ว ใหญ่เป็นสาวแล้ว เล่นนำบ่ได้แล้ว เล่นนำบ่ค่อยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เพราะว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นค่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นแฮงเพิ่นหลาย แมวจะไปเล่นหัวกับเพิ่นบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นตีกลับจั่งซี้ เดี๋ยวอันแฮงเพิ่นหลายค่ะ What are you doing? Huh? ไปปลายปีหน้าก็เอาเข้าสนามฝึกแล้วค่ะ เอ้ย <laughs> I see you. เฮ้ย <laughs> ซุกหัวอีกแล้ว อยากเล่นนำ เอ้ย You can bite. จิกจี จิกจี เพิ่นบ่มักให้จับหน้าเพิ่นค่ะพี่น้อง ชีวิต farmer จั่งซี้ค่ะ อยู่กับสัตว์เลี้ยง มีความสุขดีค่ะพี่น้อง งานหนัก ยอมรับว่างานหนักอีหลี แต่ว่าคุ้มค่ะ คิดว่าคุ้ม ถ้าบ่โดนม้าเตะ <laughs> ก็คุ้มค่ะ ถ้าโดนม้าเตะนี่บ่คุ้มแน่นอนค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าถ้าบ่เป็นอุบัติเหตุเพิ่นบ่เตะเจ้าของค่ะ นอกจากว่าอุบัติเหตุคือเพิ่นแบบคิดว่าอิหยังมาแล่นผ่านจั่งซี้นะ เพิ่นตกใจจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอ้ <laughs> กัด <laughs> เจ็บ You bit mommy. You bit me. You can do that. เพิ่นคันแข้วค่ะ เพิ่นมักกัด อายุส่ำนี้ อ้ายเพิ่นแม่นกัดคัก กัด มักกัด อยากออกไปเพิ่นเบื่อค่ะ นี่อาการเพิ่นเบื่อ อยากออก กัดนั่นกัดนี่ แฮ่นไม้แฮ่นหยัง ซุมื้อแมวก็สิเข้าคอกม้า เฮ็ดซุมื้อเลยค่ะ บ่มีวันหยุด บ่มีวันหยุดอีหลี นอกจากว่าจำเป็นต้องไปไสก็ต้องจ้างคนมาเบิ่ง แต่ว่าแมวบ่ค่อยไว้ใจคนอื่นค่ะ เพราะว่าม้าของเฮาคือต้องคนที่แบบมีความรู้ความชำนาญอีหลีที่ต้องมาเบิ่ง คือให้ผู้ใดสุ่มสี่สุ่มห้ามาเบิ่งบ่ได้ เพราะว่าม้าก็ต้องเอาออกจากคอก เฮาต้องอยู่ใกล้ๆเขาจั่งซี้ ต้องคนที่บ่ตื่นเต้น หมายถึงว่าเห็นม้าแล้วบ่ย้าน บ่ตกใจจั่งซี้ จั่งค่อยสิมาเฮ็ดงานได้ แต่ว่าถ้า <laughs> What are you doing, B? You that bored? Bored แปลว่าแบบรู้สึกเบื่อค่ะ Boring แปลว่าน่าเบื่อ Bored แปลว่ารู้สึกเบื่อ ตื่นเช้ามาค่ะ ชีวิตประจำวัน แมวก็จะ ถ้าลูกไปโรงเรียนยามมื้อเช้าก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อนค่ะ เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็มาเอานมให้แกะน้อย แล้วก็เอาหัวอาหาร เอาน้ำ เปลี่ยน เอาหญ้าให้เพิ่น แล้วก็ทำความสะอาดคอก กว่าจะแล้วเกือบเที่ยงค่ะ แต่ละมื้อ ก็พอเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวต่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแล้วจั่งค่อยได้ ก็พุ้นละกินข้าวประมาณบ่ายโมง จั่งค่อยได้พักผ่อนค่ะ ถ้าบ่ได้ไปไสก็นอนเบิ่งทีวี ตัดต่อคลิป ดูซีรีส์เกาหลี ดูซีรีส์จีนค่ะ ถ้าว่าง เป็นคนติดซีรีส์ค่ะพี่น้อง เป็นคนแบบบ่ซีเรียส Bella, are you done? Did you drink your water? ใหญ่ส่ำแม่ล่ะ ข้างนอก เมื่อวานนี่อุ่นน้ำแข็งละลายนิดนึง แล้วก็มื้อนี้เย็นมันก็แข็ง เอ๊ะ เตลล่า What are you doing? บ่แม่นห่วงแม่หรอก Mommy behind you นี่ ระวังค่ะ แต่ว่าสเตลล่านี่ไว้ใจได้ แต่ว่าอย่าเฮ็ดให้เพิ่นตื่นค่ะ เพิ่นอาจจะเตะได้ แต่ปกติเพิ่นจะบ่เตะ เพิ่นฮู้ว่าเฮายืนอยู่ข้างหลัง เพิ่นได้ยินเสียง เวลาอยู่ข้างหลังสิ เฮาต้องเว้ากับเพิ่น บอกเพิ่นว่า Stella, mommy behind you เขาก็รู้ว่าเฮาอยู่ข้างหลัง แมวเคยโดนม้าเหยียบตีนค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็น่าจะกระดูกแตกเด้อ กระดูกอันนิ้วก้อยค่ะ นิ้วก้อย เจ็บประมาณครึ่งปีอะแต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอค่ะ คือว่ามันน่าจะร้าวหน่อยๆ เวลาใส่บูทเวลาพอเป็นคนย่างดูมันบ่เซาง่ายค่ะพี่น้อง <coughs> จับบ่ได้เจ็บ ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าจับมันก็จะยังรู้สึกเจ็บหน่อยๆอยู่ ขนาดม้าตัวน้อยเหยียบนะคะ ถ้าม้าตัวใหญ่เหยียบนี่ แต่ถ้าเพิ่นฮู้จักความม้าตัวใดเพิ่นฮู้จักความเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นเหยียบเพิ่นจะโยะไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบว่า ไอ้อุบัติเหตุนะคะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ตั้งใจจังซี่อาจจะลงน้ำหนักเต็มตีนแต่ปกติม้าเพิ่นสิบ่เหยียบสิ่งของ เพิ่นจะบ่เหยียบ <laughs> โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องซุมื้อซุเว็นขอไร้สาระแหน่เด้อค่ะมื้อนี้เล่นนี่ล่ะค่ะชีวิตประจำวันของ farmer ค่ะ อย่าหลงอันทะเลาะกันแล้วเดอะมาถืกหน้าแม่เด้ถ้าโดนลูกหลงก็เจ็บเด้ค่ะพี่น้องนี่ แต่ก่อนน่ะเคยแบบปากแตกเลยค่ะ เพราะว่าสัตวแพทย์เพิ่นมาฝังชิปให้ม้าจังหวะแมวเป็นคนจับม้าจังหวะเพิ่นเดอะให้จังซี่น่ะ ปากแตกเลยค่ะเท่านั้นเลือดออกเลย ต้องระวังค่ะ เล่นได้อยู่แต่ว่าเราต้องเล่นแบบระวัง Stella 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 also want to go out. Stella เป็นม้าที่ใจดีมาก ผู้ใดผู้ใดก็อยากได้ อันอามิสเพิ่นมาตัดกีบมา ตัดกีบทุกอันต้องตัดกีบค่ะถ้ากีบเพิ่นยาวต้องหาคนมาตัด แต่ว่าพวกแมวจะให้อามิสมาตัดเพราะราคาถูกค่ะ ถ้าแม่นให้พวก professional มาตัดก็ตัวหนึ่งประมาณ60-70เหรียญค่ะ ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ของแพงขึ้น แต่ว่าอามิสเพิ่นยังอ่ะก็เอาบ่หลายตัวละ25เหรียญก็บ่แพงค่ะพี่น้อง ประหยัดไปได้หลายเติบ พูดถึงไสละเมื่อกี้ เอาลืมว่าเจ้าของเว้าฮอดไสบ่ได้หวีผมให้นางขนเพิ่นจะฮอดสปริงนี่ เอ๊ะบ่ให้จับท้องหวงลูกบ่ให้จับ Mommy just touching หั่นน่ะหวงเขาบ่มักให้จับท้องสเตลล่าบ่มักให้จับบ่ให้มักให้จับช่วงนี้ขนร่วงค่ะขน เพราะว่าจะเข้าสปริงแล้ว รู้เลยว่าจะเข้าสปริงขนเพิ่นเริ่มร่วง หาขนมด้วยค่ะ เพิ่นเคยได้กินลูกอม กินแอปเปิลกินแครอทเพิ่นก็มาดมหา แนมเลยค่ะ แนมกล้องลูกนะเบื่อแล้วอยากออกแล้วนี่ กัดไม้ หมาขี้เบื่อ <coughs> Are you bored? You bored already, hun? มาอีกแล้ว บ่ได้ไปไสง่ายดอกวันนี้ มาเล่นแต่นำแม่เนี่ยล่ะ เล่นข้างนอกบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะกระโดด เพิ่นก็จะกระโจมใส่ค่ะ ถ้าเพิ่นเล่นหยอกๆ ได้นี่ กระโจมใส่เฮาค่ะ ต้องระวัง ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย อันแมวต้องใช้เวลาอยู่กับเพิ่นจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นคุ้นเคย อย่างลูกหมาทุกตัวนี่คลอดมาปุ๊บ แมวจะเข้าไปซอย บางลางตัวเพิ่นคลอดสิยากๆ แน่ จะเข้าไปซอยดึงค่ะพี่น้อง ดึงออก เพิ่นก็สิได้ยินเสียงเฮากับเสียงแม่เพิ่นคนแรก เพิ่นก็สิคิดว่าแมวน่ะเป็นแม่เพิ่น แล้วก็อีกคนหนึ่ง เฮาก็จะสนิทกัน Right, hun? Are we close? Are you my daughter? Huh? Are you my baby? Are you my baby? เพิ่นรับรู้ค่ะ รับรู้ความรักของเฮา เอ้ย แต่ว่าถ้าไปยืนจั่งซี้ข้างนอกบ่ได้ค่ะ เล่นจั่งซี้ข้างนอกบ่ได้ เพิ่นจะกระโจนใส่เลยค่ะ เพิ่นหยอกนะ คือการแสดงความรักของเพิ่น เพิ่นหยอก เพิ่นหยอก เพิ่นจะแบบ เพิ่นจะทักทายกัน เพิ่นจะใส่จมูก เพิ่นจะใส่จมูกจั่งซี้ ยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลง ถ้าแมวจะกะออกไปก็จะบอกว่า เอ้ย good night หรือว่า good morning จั่งซี้ เพิ่นก็สิ ถ้ายื่นหน้าไป เพิ่นก็จะยื่นจมูกออกมาค่ะ เพิ่นรู้ What going on here? Huh? What going on? You all love me? Huh? Huh? Rina? เฮ็ดหยังล่ะ <laughs> หมาขี้เบื่อ หมาขี้เบื่อ คาริน่านี่เป็นหมาขี้เล่น ขี้เล่นหรือติ๊งต๊อง ฮะ Are you ขี้เล่นหรือติ๊งต๊อง You baby, you baby งอมงอมงอม บ่มักให้จับหน้า ฮะ เห็นเจ้าของในกล้อง เพิ่นถ้ามองตรงเพิ่นบ่เห็นค่ะ ต้องมองข้าง เนี่ย ถ้ามองข้างเพิ่นจะเห็นอยู่ Hey you. Wanna go out yet? Okay, let's go. ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยหมาออก แมวจะได้เฮ็ดงานแล้ว พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ Let's go out. เล่นลูกบอล ดื้อ